สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชม เหรียญในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ เหรียญ พ.ศ. ที่นำมาให้รับชมในวันนี้ก็นำมาให้รับชมสามเหรียญนะคะ เป็นเหรียญ พ.ศ. ที่ หายากเหมือนกันนะคะ เพราะว่า พ.ศ. ก่อนจากนี้ก็มีราคาสูงแล้วนะคะ แต่ พ.ศ. หลังจากเหรียญนี้ก็มีราคาสูงมากๆ นะคะ เป็นแสนไปแล้วมั้ง สาวานะคะ เหรียญที่นำมาให้รับชมก็เป็นเหรียญ พ.ศ. 2532 นะคะ เป็นเลขที่พอเราพบแล้วเราอยากเก็บนะคะ คืออยากจะเก็บไว้ เพื่อความบายใจนะคะ พ.ศ. ก่อนจากนี้คือ พ.ศ. 2531 นะคะ ก็เป็น พ.ศ. ที่มีราคานะคะ แต่ว่าช่วงนี้หาไม่ได้สักทีนะคะ ก็ไม่อยากซื้อของใครนะคะ อยากจะหาเองนะคะ เป็นความสามารถตัวเอง ถ้าไม่พบก็คือไม่ซื้อนะคะ 2531 นะคะ ก็มีราคาไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็น พ.ศ. 2532 ซึ่งสักวันก็ต้องมีราคาเพิ่มมากกว่าหน้าเหรียญหลายๆ เท่านะคะ สำหรับ พ.ศ. 2533 ก็ดังไปนานแล้วนะคะ ก็อยู่ระหว่าง พ.ศ. 2 พ.ศ. คือ 31 กับ 33 นะคะ คือเหรียญ พ.ศ. 2532 นะคะ ซึ่งหลายๆ ท่านอาจจะมีแล้วนะคะ ฉะนั้นเรามาดูว่า เวลาเขาซื้อเขาจะมองกันตรงไหนมั่งนะคะ อันดับแรกก็มองที่ พ.ศ. แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าเหรียญจะเป็นเหรียญแบบไหน เขาจะดูที่ พ.ศ. ถ้า พ.ศ. 2531 เขาก็คงรับซื้อเลย 2533 ข้ามไปจากนี้เขาก็คงรับซื้อเลย เพราะหายาก หาไม่ได้นะคะ พ.ศ. 2532 ก็อย่าเฉยกันอยู่นะคะ เพราะสักวันมันจะต้องแพงแน่นอนนะคะ มันต้องแพงแน่นอน เพราะมันหายากขึ้นทุกวันเลยนะคะ มีนักสะสมนำไปเก็บไว้ที่ตัวเองก็เยอะแยะนะคะ ไม่มีนักสะสมคนไหนที่จะไม่มีเหรียญ พ.ศ. 2532 นะคะ นี่เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ เรามาดูว่า ทั่วๆ ไปแล้วเราจะมองเหรียญนี้ก็คือมองที่พระบรมฉายาลักษณ์ของพ่อหลวง ร.9 ภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ก็มอง ก็ถ้าเป็นเหรียญเก่านะคะ ก็จะมองว่าไม่ค่อยมีราคาสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเหรียญ UNC ใหม่ๆ นะคะ แม้ว่าจะเป็นพ.ศ. ที่เขาไม่ปรารถนาจะซื้อก็ดูมีราคาขึ้นมาทันทีเพราะมันเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ที่นะคะสำหรับเหรียญนี้สามเหรียญที่นำมาให้รับชมก็ผ่านการใช้แล้วนะคะ ไม่ว่ามุมไหนก็มีรอยตำหนิแล้วนะคะแต่ก็ยังหายากอยู่ดีนะคะ ช่องเหรียญของรักของหวงก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ถ้าว่ามีก็ดีแต่ยังไม่มีก็หานะคะยังหาได้ในเบี้ยทอนทั่วๆไปในท้องตลาดนะคะถ้าพบปอโซ่นี่คือ2532ก็เก็บนะคะ ถ้าพบ2533ก็ไปขายเลยนักสะสม รายใหญ่ก็จะรับซื้ออยู่แล้วนะคะและก็ปอโซ่ก่อนอย่างนี้ก็2531ก็รับซื้อแน่นอนนะคะ จากการศึกษากองเรียนกองรักกองหวงก็ศึกษามามากพอสมควรนะคะแม้ว่าความรู้จะไม่ค่อยนักแน่นสักเท่าใดแต่ก็พอรู้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะ ก็ไม่มีอะไรจะมอบให้ท่านนอกจาก ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ต่อไปก็จะนำเหรียญมาให้รับชมเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ